Yaiban สิพาพี่น้องมา อันกระสอบจ้ากระสอบสิพามาเย็บผ้ากันฝน เฮามีกระสอบอยู่เรือนเฮาอยู่แล้วเฮาก็มาเย็บต่อกันจั่งซี้จ้าเย็บต่อกันแล้วมันสิเป็นจั่งซั้นจั่งซั้นจั่งซั้น เย็บเป็นชิ้นเป็นชิ้นจั่งซั้นเย็บต่อกันจ้า พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสตอนนี้ฝนสิตกห้ำห้ำลาน <laughs> ฝนสิตกห้ำลานลูกชิ้นก็เลยต้องเย็บผ้าใช้ของที่บ่มีประโยชน์ให้มีประโยชน์จ้านี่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 กระสอบกระสอบที่เป็นผ้ากันฝนเดี๋ยวรอเบิ่งเด้อจ้าว่ามันสิออกมารูปแบบใด เดี๋ยวเดี๋ยว โอเค อ้าว ได้ได้หมดแล้วขึ้นโน้น สำเร็จแล้วเย็บสำเร็จแล้วเอาไปติดตั้งจ้าบัดนี้ ไปติดตั้งกันเลย อ่าเรียบร้อย มาเบิ่งเลย นี่ ยาวประมาณสามเมตร ใส่กระสอบหมดไป สามสี่สิบสองสิบสองใบกระสอบสิบสองใบ มาไปติดตั้งกันเลยจ้า เรียบร้อยขึ้นไปแล้ว <laughs> นี่ กันฝนได้กันฝนได้ ขอบคุณทุกการรับชมด้วยจ้า แต่ว่ายังคำนี่บัดนี้เนาะ
ก็จะให้แจกเมนทาสีใหม่ชาวบ้าน
คำนี่ คำนี่ <laughs> เนาะ <laughs> มีหน่อยก็เฮ็ดตามน้อย
กูว่าจะได้สักพัน
ก็ไม่ได้ไม่ได้เสียตังค์พันได้พี่น้องนี่ถามเพิ่นแล้วเมื่อวานนี่ว่าอันพันพันห้า ลดได้แต่ไหนลดลดได้พันสามก็เลยบ่ได้เสียเงินพันสามเย็บกระสอบ เย็บกระสอบเลยจ้านี่ นี่ บ่ได้เสียเงินพันสามเลย เฮ็ดไปซะก่อน เฮาร้านน้อยก็ค่อยขยาย ทุนน้อยก็เฮ็ดไปตามน้อย พี่ผู้เฮ็ดให้ มาบาดนี้ว่าติ บ่พอพันสามดอกเอาห้าร้อยก็เอา <laughs> เฮ็ดแล้วว่าติห้าร้อยก็เอาเด้อว่าติ เนี่ย เออ กันได้อยู่นะ ก็กันฝนได้ แต่ว่าจักสิได้พอปีบ่ก็บ่รู้
โอ้ยมันมาขายพอปีเดียวผู้สิขายขาย
อืม แม่ก็ไปซื้อโดนแต่ว่าแล้ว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 ยังแต่เอาไม้มาค้ำบาดนี้กันฝนได้อยู่ประมาณสองปี